ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ พวกเรามาจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลานะคะ ดิฉันนางสาวสิติสามามุสาค่ะ
ดิฉันนางสาวดาริน่าอาลีค่ะ
ดิฉันนางสาวฟิตริยาเยโรค่ะ
กับผมนายมรวันอีเลาะครับ
ค่ะ สิ่งประดิษฐ์ของเรานะคะ มีชื่อว่าระบบการจัดการฐานข้อมูลของนักเรียนนักศึกษา เรามาเรียนกันเถอะค่ะ ค่ะ ความเป็นมาและความสำคัญนะคะ ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีนะคะทำให้การเก็บข้อมูลแบบเก่าถูกเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนะคะทำให้สะดวกต่อการใช้งานมากยิ่งขึ้น ค่ะ จากเดิมนะคะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาผดุงประชายะลานะคะ ได้มีการนำบันทึกนะคะเป็นแบบ paper นะคะ เพื่อนำเสนอให้กับ ผู้บริหารนะคะ รับทราบในแต่ละวันนะคะ เราจึงมีการพัฒนาเป็น เว็บแอปพลิเคชันนะคะ เพื่อที่จะสะดวกในการเรียกใช้งานค่ะ และก็ทำให้ข้อมูลเนี่ยเปลี่ยนเป็นปัจจุบันมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะมาถึงในส่วนวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ วัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้นะคะ1ก็คือเพื่อพัฒนาระบบการบันทึกการมาเรียนมาสายและการขาดเรียนของนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาพนมประชายะลาค่ะ2ก็คือเพื่อติดตามพฤติกรรมการมาเรียนมาสายและการขาดเรียนของนักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยอาชีวศึกษาพนมประชายะลานะคะ3ก็คือเพื่อเป็นการลดภาระลดขั้นตอนในการจัดเก็บเอกสารนะคะอีกทั้งยังเป็นการลดระยะเวลาในการบันทึกนะคะ เพิ่มความสะดวกให้แก่เจ้าหน้าที่นะคะ และข้อมูลเป็นปัจจุบันและถูกต้องค่ะ
ค่ะซอฟต์แวร์ที่ร่วมพัฒนานะคะก็จะมี Sublime Text ค่ะ Adobe Dreamweaver นะคะ แล้วก็ FileZilla ค่ะ ส่วน framework ที่พัฒนานะคะแล้วก็จะมีBootstrap ค่ะ แล้วก็ CSS ค่ะ
ค่ะระบบการจัดการฐานข้อมูลนักเรียนนักศึกษาเอามาเรียนกันเถอะนะคะของวิทยาลัยอาชีวศึกษาพนมประชายะลาค่ะ โดยระบบนี้นะคะจะแบ่งออกทั้งหมดเป็น 4 ส่วนนะคะค่ะส่วนที่ 1 ก็จะมีกลุ่มผู้บริหารนะคะ ส่วนที่ 2 ค่ะจะมีกลุ่มนักเรียนหรือนักศึกษาหรือว่าผู้ปกครองนะคะ ส่วนที่ 3 ค่ะจะมีกลุ่มฝ่ายปกครองค่ะ ส่วนที่ 4 ก็จะเป็นกลุ่มครูที่ปรึกษานะคะ ค่ะโดยในแต่ละส่วนนะคะจะมีการทำหน้าที่แตกต่างกันไปนะคะค่ะมาพูดในส่วนของครูที่ปรึกษานะคะ ครูที่ปรึกษาสามารถเข้าไปบันทึกพฤติกรรมการมาเรียนมาสายและการขาดเรียนของนักเรียนนักศึกษาได้ค่ะค่ะ2ครูที่ปรึกษานะคะสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูล เพิ่มลบข้อมูลของนักเรียนนักศึกษาได้ค่ะ3นะคะครูที่ปรึกษาสามารถเข้าไปบันทึกแก้ไขจำนวนชั่วโมงกิจกรรมชดของนักเรียนนักศึกษาได้ค่ะ และ4นะคะครูที่ปรึกษานะคะสามารถเข้าไปแจ้งข้อมูลให้กับฝ่ายปกครอง แล้วก็ผู้ปกครองผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ค่ะ
ครับจะมาพูดเกี่ยวกับของฝ่ายปกครอง ฝ่ายปกครองมีหน้าที่สามารถเข้าถึงข้อมูลของนักเรียนนักศึกษา ข้อมูลการมาเรียนมาสายของนักเรียนนักศึกษา แล้วก็สามารถรับรู้ถึงข้อมูล ของกิจกรรมชดของนักเรียนนักศึกษา แล้วก็ 3 สามารถบันทึกแก้ไข คะแนนจิตวิสัยของนักเรียนนักศึกษา 4 สามารถบันทึกสถิติการมาเรียนมาสายและการขาดเรียนการลาของนักเรียนนักศึกษาได้ครับ เรื่องของนักศึกษามีทำอะไรได้บ้าง 1. สามารถเข้าถึงข้อมูลของการมาเรียนมาสายการขาดการลาของนักเรียนนักศึกษา 2. สามารถเข้าถึงคะแนนจิตวิสัยของนักเรียน ที่เป็นปัจจุบัน แล้วก็ 3 สามารถเข้าถึงกิจกรรมชดที่เป็นปัจจุบันของตัวเองว่ามีเท่าไหร่ขาดเหลืออีกเท่าไหร่ยังไม่ทำอีกเท่าไหร่ครับ
ค่ะในส่วนของผู้บริหารนะคะก็คือ 1 ผู้บริหารสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูล การมาเรียนมาสายและการขาดเรียนของนักเรียนนักศึกษาในทุกระดับชั้นปีค่ะ 2 ก็คือสามารถที่จะเข้าถึงสถิติการมาเรียนมาสายของนักเรียนนักศึกษา ที่เป็นปัจจุบันค่ะ แล้วก็ 3 ผู้บริหารสามารถที่จะคอมเมนต์หรือติชมผ่านบนเว็บแอปพลิเคชันได้ค่ะ
สวัสดีครับผมนายตรีบุษาครับ ครับสรุปผลการใช้เว็บแอปพลิเคชันนะครับ 1 เป็นการพัฒนาระบบการบันทึกจากกระดาษให้เปลี่ยนเป็นฐานข้อมูลออนไลน์ เราสามารถใช้งานได้สะดวกขึ้น 2. เราสามารถที่จะ ติดตามพฤติกรรมการนักเรียนนักศึกษาและ 3. เราสามารถดูข้อมูลผ่านเว็บแอปพลิเคชัน และเพิ่มความรวดเร็วต่อการใช้งาน และยังสามารถลดทรัพยากรกระดาษได้อีกด้วยครับ
ครับ สำหรับการนำเสนอโปรเจกต์ของ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพดุงประชายะลา ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ